กรรมาธิการวิสามัญแก้ไขปัญหาที่ดิน และเอกสารสิทธิ์คณะทำงานภาคใต้นะครับ เราเดินทางมาสองวันนะครับ มาประชุมร่วมกับพี่น้องที่มีปัญหาที่ดิน เอกสารสิทธิ์ในสามจังหวัด คือชุมพรระนอง แล้วก็ที่ประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวานนี้ก็ประชุมที่ศาลากลางจังหวัดชุมพรไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาสองที่ที่บางสะพานคือที่ไร่บนนะครับ กับที่ เทศบาลตำบลร่อนทอง ซึ่งมาคุยกันเรื่องนิคมสหกรณ์บางสะพานนะครับ เอ่อเรื่องใหญ่ของประจวบคีรีขันธ์ที่มาสองเรื่องวันนี้เนี่ยก็คือกรณีที่ไร่บนเนี่ยเป็นกรณีการดำเนินการตามกฎหมายอุทยานฉบับใหม่นะครับ ซึ่งจะมีปัญหาที่ชาวบ้านเนี่ยอยากจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการเข้าไปทำกินด้วย แต่ว่าติดปัญหาที่แปลงที่เป็นคดีอยู่ ซึ่งวันนี้ก็มีข้อยุตินะครับ ก็คือจะมีการขอให้ตั้งคณะทำงานระดับจังหวัด เพื่อมาตรวจสอบการปฏิบัติ แล้วก็คงจะสามารถที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีสิทธิ์เพิ่มขึ้น ในการที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอุทยานฉบับใหม่นะครับ แต่เรื่องใหญ่คือที่นิคมสหกรณ์ที่บางสะพาน ประเด็นปัญหาคือนิคมสหกรณ์นี้จัดตั้งมาเป็นเวลายาวนาน แต่ว่าที่ดินเนี่ยยังคงเป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ชาวบ้านเองนี่ก็มีความไม่มั่นคงในเรื่องของที่ดินทำกิน เช่นไม่สามารถจะออกเอกสารสิทธิ์ได้ ซึ่งตามกฎหมายนิคมสหกรณ์นั้นควรออกได้ แต่มีปัญหาในเชิงพื้นที่ที่ยังคงเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอยู่นะครับ วันนี้ก็มารับฟังว่า จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสสเจ้าของพื้นที่เองคือคุณประมวลก็ดี ทางส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นชาวบ้านเนี่ยก็พร้อมใจกัน ในการที่จะเข้าไปขอใช้ประโยชน์ พื้นที่ป่าไม้บริเวณนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดแสนกว่าไร่เนี่ยจากกรมป่าไม้ ซึ่งก็มีแนวทางกันว่าด้วยแนวทางนี้เนี่ย ก็จะสามารถที่จะทำให้คนได้อยู่ทำกินต่อไปได้ อย่างไม่มีปัญหาข้อกฎหมายใดๆนะครับ ก็ติดขัดอยู่ที่ว่า ขั้นตอนการอนุญาตเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เท่าที่รับฟังดูวันนี้ทุกคนก็มั่นใจว่า จะสามารถดำเนินการในแนวทางนี้ได้ ซึ่งกรรมาธิการก็รับไปว่าจะไปประสานกับทางกรมป่าไม้ให้เร่งพิจารณาอนุญาตให้เข้าใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ แต่เรื่องใหญ่วันนี้ที่มีคนซักถามในที่ประชุมก็คือว่าหลังจากได้รับอนุมัติไปแล้วเนี่ยจะดำเนินการต่อไปอย่างไร ซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ชี้แจงชัดเจนว่าก็คงจะต้อง ลงไปดูพื้นที่จริงในรายแปลงว่าใครอยู่อย่างไรตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์ว่าถ้าในอนาคต จะมีการขอยกเลิกเพิกถอนสภาพป่า เพื่อไปดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยก็จะได้มีข้อมูลคนที่เข้าครอบครองใช้ประโยชน์อย่าง อย่างละเอียดและก็ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับ เท่าที่ฟังดูประชาชนที่มาร่วมประชุมก็มีความเข้าใจมากขึ้น แต่ว่าถ้าดูระดับของฝ่ายการเมืองก็ดีท้องที่ท้องถิ่น ฝ่ายราชการก็ดีก็มีความชัดเจนนะครับ รวมถึงทางสหกรณ์ด้วยครับ
ครับสุดท้ายท่านสาธิตอยากจะฝากอะไรถึงกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ลักษณะเดียวกันแบบนี้บ้างครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่ามานานแต่ก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในตรงนี้
คือคือเราต้องยอมรับเหมือนกันว่าการ ทำงานของรัฐในนโยบายบางเรื่องเนี่ย มัน ไม่จบเบ็ดเสร็จในเชิงกฎหมาย เลยทำให้มันค้างคา อย่างกรณี สิบสาม นิคมสหกรณ์ สิบสี่ ป่า ซึ่งเคยพยายามเป็นมติครม.มาครั้งหนึ่งแล้ว ในยุคที่ที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามในปัญหาพวกนี้เนี่ย รัฐเองในฐานะเจ้าของนโยบายเดิมเนี่ย ทิ้งประชาชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องแก้ไขปัญหา จนกว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะจะแก้ไขได้แล้วเสร็จ แล้วก็สร้างความมั่นคง สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ครับ